Hello กลับมาพร้อมกับหวี อันเดิม เติมลิปแป๊บ ปากซีดเวอร์ ทารันทารันฮ่าฮ่าฮ่า จริงๆอ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบความสูงมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม แต่บางทีมันก็มีความรู้สึกว่าแบบอยากตัวเล็กบ้างนะ มันแบบสูงเกินไปมันเหมือนยักษ์อ่ะ มันเหมือนแบบเวลาแบบไปออกงานใช่ไหม ถ้าเกิดว่า member ที่แบบไปด้วยอ่ะเป็นคนตัวเล็กๆทั้งนั้นอ่ะ แล้วเวลายืนถ่ายรูปอะทุกคน มันจะเป็นระดับอย่างเงี้ย ตะดึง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 ปูดเนี่ยหนูไม่ชอบแล้วหนูเหมือนยักษ์อะ <laughs> หนูเคยตอนไปเชียงใหม่อ่ะ หนูหันไปมองเวทีอ่ะ ตอนที่ยืนกันเรียงหน้ากระดานอ่ะ หนูแบบ ทำไมมัน ทำไมเหมือนยักษ์ขนาดนี้อ่ะ <laughs> ชอบกินอะไร ชอบกินบ๊วย เออ จริงด้วยทุกคน หนูสังเกตนะ ที่หนูแบบดีดทุกครั้งจะมีอะไรมาให้หนูกิน ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผล เจ้าบ๊วยนี่ หนูอยากลองอ่ะ เคยเห็นไหมทุกคนที่เขาเงยหน้า ว้าย ยังไม่ทันโยนเลยตกแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว อ๋อนี่ไง เอ้ย เก่ง เก่ง หนูเก่ง <laughs> เก่งไหม เผื่อฟุกอีกทีหนึ่ง คราวนี้เอาทั้งชิ้นเลยดีกว่า อ่า เมื่อกี้ชิ้นเล็กใช่ไหม คราวนี้ทั้งชิ้นเลย
Okay.
ไม่ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เออ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ กดเก้าเก้าค่ะ เอ้ย เอ้ย โดนฟันแล้ว แต่ว่ามันไม่ลงปาก <laughs> โอ้ย เห็นพุงปะเนี่ย อุ้ย นั่นไงเห็นพุงนี้ด้วย เห็นพุงน้อยๆของแบมไหม ปิดก่อน เดี๋ยวต้องเอาเสื้อเข้ากางเกง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเห็นอีก หนึ่ง สอง สาม โอ๊ย นี่ อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ได้นี่มันจะแบ่งครึ่งแล้วนะ หนึ่ง สอง เอามา กินธรรมดาเหอะ ใส่เขา